สองซามูไรที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศวาโนะหากร่วมมือกันแล้วสามารถคว่ำไคโดได้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันบ้างดีกว่า สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverrReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง วันพีช ทั้งหลายสำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมนั้นจะมาพูดถึงประเด็นสองซามูไรของประเทศวาโนะนะครับที่ก่อนหน้านี้ไคโดนะครับเคยพูดไว้แหละครับว่าหากทางด้านนะครับสองซามูไรคนนี้เนี่ยก็คือโคสุกิโอเด้งแล้วก็ปู่เฮียวโกโร่แห่งบุปผานั้นทำการร่วมมือกันในการจัดการไคโดนะครับตั้งแต่ช่วงที่ทางด้านโอเด้งนั้นเพิ่งกลับมานะครับจากการไปพิชิตเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับกับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ไม่แน่เหมือนกันในตอนนั้นนะครับโอเด้งกับปู่เฮลโกโร่แห่งบุปผานั้นก็อาจจะคว่ำไคโดเลยก็เป็นไปได้นะครับซึ่งพวกเรานะครับได้ยินในตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆแหละครับเฮ้ยแค่สองคนนั้นจะจัดการไคโดได้หรอหรือจะทำได้คนหลักๆเลยที่โค่นไคโดได้น่าจะเป็นโคสุกิโอเด้งมากกว่าแต่หากเรานะครับรับชมวันพีชจนถึงปัจจุบันนี้เลยเนี่ยก็น่าจะทราบนะครับหรือว่าอ๋อเลยเลยครับเออมันจริงๆด้วยว่ากับคำพูดของไคโดในตอนนั้นนะครับเพราะว่าเราได้เห็นฝีมือนะครับของปู่เฮียวโกโร่นั้นนะครับที่มันแกร่งสุดๆเลยไหนจะโคสุกิโอเด้งในอดีตนะครับเรามาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันแบบจัดเต็มบ้างดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณโดยตอนนี้นะครับเราก็ลงสามช่องทางด้วยกันนะครับในแอป Bilibili หนึ่ง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube นะครับก็สามารถรับชมได้สามช่องทางเลยและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าโดยต้องย้อนกลับไปก่อนเลยนะครับใน ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับในช่วงที่ทางด้านของโอเด้งของเรานั้นเพิ่งกลับมานะครับจากเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลและเขานะครับอยู่ในช่วงที่แบบพีคที่สุดในร่างกายของเขาประสบการณ์นะครับแล้วก็ความสามารถแบบสุดๆแล้วเนื่องจากว่านะครับไปเดินทางมานะครับไม่ว่าจะเป็นกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเอ่ยและลามไปถึงนะครับอยู่กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ด้วยนะครับเป็นช่วงระยะเวลา ห้า ปีที่เขานั้นเป็นโจรสลัดนะครับโอ้โหทำให้นั้นเป็นช่วงเวลาที่มันพีคที่สุดในชีวิตของโอเด้งแล้วนะครับเพราะช่วงอายุเวลาของเขาเนี่ยในตอนนั้นก็อายุ สามสิบห้า ปีนะครับเป็นช่วงที่พละกำลังเนี่ยแบบแข็งแกร่งสุดๆไหนจะประสบการณ์ความสามารถของเขานะครับเป็นสุดยอดซามูไรเลยแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีนะครับช่วงเวลาที่พีคที่สุดในชีวิตของโคซุกิโอเด้งในตอนนั้นนะครับโอเด้งเนี่ยก็น่าจะรู้ตัวดีแหละครับว่าถึงแม้เขาจะพีคที่สุดแกร่งที่สุดนะครับแต่ก็ยังไม่น่าสามารถคว่ำทางด้านของไคโดได้คือโอเคแหละอาจจะมีการต่อสู้ที่มันสูสีนะครับจนบางทีแล้วนะครับโอเด้งนั้นก็อาจจะชนะไคโดก็เป็นไปได้เหมือนกันคือมันอยู่ในระหว่าง ห้าสิบ ห้าสิบ ในการที่จะรับชัยชนะจึงทำให้ในตอนนั้นนะครับโอเด้งที่เพิ่งกลับมาใหม่ๆก็เลยไม่อยากจะเสี่ยงนะครับเพราะว่าเขาเสี่ยงไปแล้วไม่ว่าจะเป็นประชาชนนะครับที่ถูกจับเป็นตัวประกันนั้นนะครับจะเดือดร้อนแล้วหนึ่งเหล่าข้ารับใช้ของเขาอย่างเก้าปลอกดาบแดงนะครับก็คงเดือดร้อนด้วยเช่นกัน โอเด้งก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็รอไปแล้วกันเนาะ สี่ห้า ปีนะครับตามคำสัญญาเพราะเป็นตัวเลือกนะครับที่โอเด้งคิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าความผิดบาปในใจของโอเด้งด้วยแหละเป็นเพราะเขานั้นนะครับอยากจะเดินทางซะเหลือเกินในการไปเป็นโจรสลัดนะครับจนทิ้งบ้านเมืองนะครับจนทำให้ประชาชนนั้นเดือดร้อนแบบสุดๆก็เลยคิดว่าวิธีนี้เป็นหนทางที่ดีที่สุดจนในท้ายที่สุดแล้วผ่านไปห้าปีนะครับเจ้าโชกุนโอโรจิกับไคโดนะครับมันก็ไม่ได้จะคืนนะครับประเทศให้ตามคำสัญญาเลยมันอยากจะอยู่ในอำนาจต่อนะครับจึงทำให้โอเด้งนั้นก็ทำการปฏิวัติและจะทำการฆ่าแล้วก็โค่นล้มนะครับทางด้านไคโดแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับด้วยกลโกงแล้วก็เพทูบายนะครับจึงทำให้ไคโดนั้นเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะแต่วลีเด็ดนะครับหนึ่งวลีเลยนะครับที่หลายคนนั้นอาจจะจำกันได้ไคโดก็พูดไว้เลยแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตอนนั้นนะครับโอเด้งร่วมมือกับปู่เฮียวโกโร่แห่งบุปผานะครับตั้งแต่สมัยกลับมาใหม่ๆเลยที่ประเทศวาโนะอาจจะชนะไคโดก็เป็นไปได้ซึ่งในตอนนั้นนะครับพวกเราก็คิดว่าเอ้ยไคโดเนี่ยมันก็ขี้โม้พอตัวเลยนะเองเนี่ยถูกเขาฟันไปเนี่ยเป็นรูปกากบาทที่กลางหน้าอกขนาดนั้นยังมีหน้ามาบอกนะครับว่าโอ้โหตัวเองเนี่ยดูเหนือกว่าเขานะครับในตอนนี้เพราะว่าเวลาผ่านไปห้าปีนะครับโอเด้งนั้นก็ไม่น่าจะอยู่จุดพีคของตัวเองแล้วใช่ไหมล่ะครับฝีมืออะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะถดถอยไปพอตัวเลยแต่จริงๆแล้วหากนึกย้อนไปดีๆนะครับอย่าลืมแล้วกันนะว่าห้าปีก่อนหน้านี้นะครับหรือช่วงที่โอเด้งนั้นเพิ่งกลับมาใหม่ๆเลยเนี่ยไคโดนั้นก็คงจะยังไม่มีนะครับลูกน้องนะครับแล้วก็พรรคพวกที่แข็งแกร่งขนาดนี้และการที่ไคโดบอกว่าถ้าโอเด้งร่วมมือกับปู่เฮียวโกโร่บุปผาอาจจะชนะไคโดก็เป็นไปได้มันหมายความว่านะครับไคโดนั้นก็คงจะมั่นใจฝีมือตัวเองเหมือนกันว่าหากตัวตัวกับโอเด้งแบบว่าจบศึกเลยนะครับไม่มีใครมาเกี่ยวข้องนะครับไคโดนั้นก็คงจะคิดว่าตนเองนั้นก็พอจะล้มโอเด้งได้นะครับไม่งั้นเนี่ยก็คงไม่ขอยื้อไปห้าปีเลยนะครับเพื่อแบบว่าตนเองนั้นเนี่ยฝึกฝีมือมาจนในท้ายที่สุดนะครับก็ได้รับชัยชนะทางด้านของโอเด้งไปถึงแม้จะเป็นชัยชนะโกงๆแต่ประเด็นเลยก็คือนะครับซามูไรคนที่สองนั้นนะครับอย่างปู่เฮโคโร่แห่งบุปผาน่ะไอตอนแรกพวกเราก็คิดว่าเอ้ยปู่เฮียวโอเคแหละมีนะครับฮาคิเกราะขั้นสูงสูงนะครับริโอขั้นสูงๆของเขาที่สอนให้กับลูฟี่แต่ก็แค่นั้นแหละก็คงจะไม่อะไรมากแต่จริงๆแล้วนะครับพอเรามาดูการต่อสู้นะครับในเกาะโอนิงะชิมะแล้วเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าไอฮาคิเกราะขั้นสูงสูงนะครับที่ปู่เฮโกโร่นั้นทำการสอนให้กับลูฟี่มันเป็นฮาคิเกราะที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันเลยนะครับเพราะขนาดเก้าปลอกดาบแดงที่ว่าแกร่งเลยนะครับยังไม่สามารถใช้ฮาคิเกราะระดับนั้นได้โดยลูฟี่ที่เป็นลูกศิษย์ของปู่เฮโกโร่แห่งบุปผานั้นนะครับกลับใช้ฮาคิเกราะระดับนั้นได้นะครับแล้วก็โจมตีไคโดนะครับได้สมน้ำสมเนื้อแบบสุดๆเลยมันหมายความว่านะครับในช่วงที่ peak ๆของปู่เฮโกโร่นั้นก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันก็คงจะมีความสามารถหรือมีฝีมือระดับหนึ่งเลยนะครับที่สร้างความหวั่นเกรงนะครับให้กับไคโดได้โดยประเด็นแรกเลยก็คืออย่าลืมนะครับว่าตอนที่โคซุกิโอเด้งนั้นยังไม่กลับมาที่ประเทศวาโนนะครับในเมื่อในประเทศนั้นมีคนที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างปู่เฮโกโร่แห่งบุปผา ทำไมกันในตอนนั้นนะครับไคโดถึงไม่คิดจะจัดการปู่เฮียวโกโร่ซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าไคโดนั้นเนี่ยคงเคยจะคิดจัดการปู่เฮียวโกโร่แล้วนะครับแต่ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆในการที่จัดการเพราะหากหมดเสี้ยนหนามไปหนึ่งคนนะครับอย่างปู่เฮียวโกโร่นะครับก่อนที่โอเด้งนั้นจะกลับมาจากการไปชิดเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลน่าจะเป็นผลดีกับฝั่งไคโดมากกว่านะครับแต่ผมต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าที่ผมพูดมาไม่ได้หมายความว่านะครับปู่เฮียวโกโร่หรือโอเด้งนั้นเก่งกว่าไคโดนะครับต้องขอย้ำตรงนี้ก่อนแล้วกันแต่บอกเพียงแค่ว่านะครับการจะโค่นล้มไม่ว่าจะเป็นปู่เฮียวโกโร่หรือทางด้านของโอเด้งนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆจึงทำให้นะครับประเด็นที่ไคโดเคยพูดไว้แหละครับว่าหากปู่เฮียวโกโร่นั้นร่วมมือกับโอเด้งนะครับในช่วงแรกๆเลยนะครับน่าจะเป็นช่วงที่ peak พอๆกันเลยนะเป็นช่วง peak ของโอเด้งแล้วหนึ่งเป็นช่วง peak นะครับของปู่เฮียวโกโร่แล้วอีกหนึ่งนะครับน่าจะทำการคว่ำกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ของไคโดได้แน่นอนนะครับแต่ในตอนนั้นเนี่ยด้วยความตัดสินใจนะครับที่มันผิดพลาดไปก็เลยเป็นผลบานปลายมาถึงทุกวันนี้และการที่ไคโดนั้นเลือกในการที่จะตัดขานะครับทางด้านปู่เฮียวโกโร่บุปผาก่อนก็คือฆ่าลูกฆ่าเมียปู่เฮียวโกโร่หมดเลยนะครับแล้วก็จับปู่เฮียวโกโร่นั้นนะครับขังคุกไปก็น่าจะเป็น choice ทางเลือกนะครับที่ไคโดคิดว่าเขาเนี่ยพร้อมแล้วแหละในการที่จะต่อกรนะครับกับโอเด้งจนในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็เป็นผลนะครับที่ไคโดเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะไปโดยอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับคิดว่าหากตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีการปลอมตัวเป็นโมโนสุเกะนะครับในการมาล่อหลอกนะครับทางด้านของโอเด้งผมว่านะไคโดเนี่ยก็มีสิทธิ์ชนะโอเด้งสูงเหมือนกันนะโอเคเราจะเห็นว่าโอเด้งนั้นเนี่ยทำการโจมตีเข้าไปนะครับเป็นแผลที่หน้าอกของไคโดแต่ไคโดของเรานะครับก็สไตล์นี้อยู่แล้วนะครับชอบเป็นร่างมังกรนะครับให้คนกระทืบเล่นก่อนและในท้ายที่สุดแล้วนะครับไคโดของเรานะครับก็สู้จริงนะครับแล้วก็จัดการศัตรูได้เสมอเพราะโจรสลัดที่มันเจ้าเล่ห์อย่างไคโดขนาดนั้นนะครับเขาก็คงแบบว่ามีความรู้พอตัวแหละว่าตนเองนั้นในตอนนี้นะครับเหนือกว่าโอเด้งแล้วไม่งั้นนะครับก็คงจะไม่เริ่มปฏิบัติการนะครับในการคว่ำปู่เฮลโกโร่นะครับเพื่อทำการนะครับในการตัดแข้งตัดขาไปแล้วหนึ่งนะครับแล้วก็จัดการทางด้านของโอเด้งต่อและผลพวงทั้งหมดนี้นะครับก็เลยทำให้ไคโดนั้นนะครับก็เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะแล้วก็ยึดครองประเทศนี้ได้ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็มาเฉลยแบบเต็มๆเลยครับว่าปู่เฮลโกโร่นั้นไม่ธรรมดานะครับจากการที่เขานั้นมีเพียงแค่คนเดียวนะสามารถตบโอนิวาบังไปได้นะครับแบบสบายบรือเลยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่มันสุดยอดจริงๆเลยสำหรับปู่เฮลโกโร่ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันเนาะที่ไม่ได้เห็นการต่อสู้นะครับการร่วมมือกันระหว่างปู่เฮลโกโร่กับโอเด้งนะครับในอดีตในการต่อกรกับไคโดนะครับหากร่วมมือกันแล้วนะครับเชื่อได้เลยแหละครับว่าสามารถคว่ำไคโดได้แน่นอนนะครับในช่วง peak ๆของทั้งสองคนนั้นและสำหรับใครนะครับที่ยังสงสัยเรื่องราวประวัตินะครับของโคซุกิโอเด้งเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปรับชมนะครับคลิปประวัติตัวละครโอเด้งของผมได้เลยผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วส่วนคลิปประวัตินะครับของปู่เฮลโกโร่แห่งบุปผานั้นคิดว่าจะทำอยู่นะครับเดี๋ยวรอได้เลยนะครับกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่เนื่องจากว่านะครับก็คงจะเอาเรื่องราวต่างๆมาเสริมเข้าไปใส่อีกนะครับในประวัติของปู่เฮลโกโร่เพราะว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันน่าสนใจกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับปู่คนนี้และเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับหากปู่เฮลโกโร่นั้นนะครับไม่ถูกตัดแข้งตัดขาไปก่อนนะครับแล้วก็มาร่วมมือกับโอเด้งในการต่อกรนะครับกับไคโดนะครับโอเคแหละอาจจะเป็นช่วงก่อนห้าปีก็ได้หรือหลังห้าปีนะครับในการต่อสู้ในสงครามคิดว่านะครับผลการต่อสู้นั้นจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่นะครับคิดว่าปู่เฮลโกโร่กับโอเด้งนั้นจะสามารถล้มไคโดได้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ดูนะครับเพราะอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าทุกคนคิดยังไงกันบ้างและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะฮะหรือ Facebook Fanpage ของผมก็สามารถรับชมได้สองช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ